กราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Takeshi Gaming นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำตัวสำหรับทุกคนที่ได้ subscribe เข้ามา หรือได้เข้ามาดูวิดีโอและสำหรับคนที่ยังไม่ได้ subscribe และเพิ่งเจอ Channel Takeshi Gaming เป็นครั้งแรกนะครับผม อันนี้หลายๆคนคงทราบดีว่าช่อง Takeshi Gaming เป็นช่องที่ สอง ที่ผมได้สร้างขึ้นมา ซึ่งช่องหลักของผมที่ได้ใช้อยู่ก็คือในส่วนของ Takeshi Live สำหรับ Takeshi Live ที่ได้ทำไปนั้นมันคือการ cover ทุกระเบียดนิ้วของเกม Tom Clancy The Division ในซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นภาค หนึ่ง ภาค สอง ภาค สาม ที่จะมาในอนาคต หรือแม้กระทั่ง Division Heartland ทีนี้สาเหตุทำไมผมถึงทำ Channel Takeshi Gaming ขึ้นมา เพราะผมอยากจะลองมุมมองใหม่ในการนำเสนอคอนเทนต์ต่างๆ จากไอเดียและคอนเซปต์ทั้งหมดที่เราได้เคยทำไว้กับ Division และที่จะทำต่อกับช่อง Takeshi Live กับเกม Division ในอนาคต โดยการแบ่งประเภทของคอนเทนต์ตามตัวเกมในแต่ละเกม ใช่ครับ ช่อง Takeshi Gaming จะเป็นช่อง Multi Gaming ที่จะมีสไตล์ของคอนเทนต์ไม่เหมือนกันสำหรับแต่ละเกม ถ้าจะให้ยกตัวอย่างนะ ตอนนี้ที่เห็นใน Channel กันนั่นก็คือในส่วนของ Godfall กับไกด์แนะนำระบบเบื้องต้น ซึ่งอันนี้มันเป็นสไตล์คอนเทนต์ที่เราได้เคยทำไว้กับ Division เพื่อแนะนำตัวเกมให้กับทุกคน หรือแม้กระทั่ง cover ในเรื่องของข่าวสารสำหรับเกมที่น่าสนใจที่ยังไม่ออกมา หรือในบางเกมก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของ build หรือว่า know how ในเรื่องของ mechanics ของตัวเกมแบบนี้เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้ผมก็จะทำกับเกมอื่นๆ ที่เราได้เคย cover ไว้ในช่อง Takeshi Live รวมไปถึงเกมใหม่ๆที่จะออกมาในอนาคต เอาละครับ ถ้าชอบในสไตล์คอนเทนต์ประเภทไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น Takeshi Live หรือว่า Takeshi Gaming สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้เพื่อที่ให้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำต่อไปในอนาคตทั้ง สอง ช่อง และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะฮะ ที่เข้ามาโชว์ support ในการแชร์วิดีโอในการไลค์ในการ Subscribe ไม่ว่าจะเป็นช่อง Takeshi Gaming หรือว่า Takeshi Live ก็ตาม ต้องขอกราบขอบคุณทุกคนมากๆ เพราะถ้าไม่ได้ทุกคน Takeshi Network ของเราตรงนี้ก็ไม่สามารถทำขึ้นมาได้
Established a new normal.
เอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับวิดีโอแนะนำตัวในช่อง Takeshi Gaming กับผม Takeshi ในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราเจอกับผม Takeshi ใหม่คราวหน้าจะเป็นเกมอะไรจะเป็นสไตล์คอนเทนต์แบบไหน เดี๋ยวเรามารอดูกัน แต่วันนี้ผมลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Remind us that we are one people. They are our shield and our light. But if that light goes out,
Who can save us then?